สวัสดีครับ ผมนายเจริญจิต จิวะเจริญชัยนะครับ เลขที่ เก้าสิบสี่ วันนี้จะมาทำ mind map เรื่องทัศนคตินะครับ คำว่าทัศนคติเนี่ยหมายถึงความชอบและไม่ชอบของบุคคลนั้นๆนะครับ ลักษณะของทัศนคตินะครับ ลักษณะของทัศนคติเนี่ยจะมีทั้งหมด หก อย่างนะครับ คือเกิดจากการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่พฤติกรรม เช่นบางคนต้องเสแสร้งในการทำบางอย่างนะครับ เอ่อ แล้วก็มีต่อวัตถุหรือสิ่งหนึ่งนะครับ มีทิศทางและระดับความเข้มนะครับ มีโครงสร้างสอดคล้องกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับ หัวข้อต่อไปจะเป็นบทบาทของทัศนคตินะครับ บทบาทของทัศนคติเนี่ยก็คือว่าจะมีด้านการปรับตัวนะครับ แล้วก็ด้านการปกป้องตัวเองนะครับ เช่นว่าเอ่อซื้อผิดก็เลือกที่ว่าจะโทษพนักงานการพนักงานขายแทนนะครับ ด้านการรวมความรู้นะครับ เช่น เอ่อการใช้ชุดโฆษณาต่างๆนะครับ แล้วก็ด้านการแสดงค่านิยมนะครับ องค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบเนี่ยจะประกอบด้วย สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือส่วนความรู้ก็คือเป็นส่วนของข้อมูลนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองเป็นส่วนความรู้สึก ส่วนที่สามเป็นส่วนพฤติกรรมนะครับ ส่วนพฤติกรรมเนี่ยก็คือการตอบสนองที่แน่นอนนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนทัศนคติของผู้บริโภคนะครับ การเปลี่ยนทัศนคติของผู้บริโภคเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม อย่างนะครับ อย่างแรกคือส่วนความรู้สึกนะครับ ส่วนความรู้สึกเนี่ยก็คือ เอ่อการแบ่ง การแพร่โฆษณาซ้ำๆนะครับ แล้วก็ การใช้โฆษณาที่ว่าโน้มน้าวทางอารมณ์ซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนข้อสองคือส่วนพฤติกรรมนะครับ เป็นการทดลองใช้ทดลองซื้อ เช่นการแจกตัวอย่างคูปองส่วนลดต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนความรู้นะครับ ก็คือ เอ่อ เน้นไปที่ส่วนของความรู้นะครับ กลยุทธ์การเปลี่ยนส่วนของความรู้เนี่ยมีทั้งหมด ห้า อย่างนะครับ คือเปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนน้ำหนัก ความสำคัญนะครับ แล้วก็เพิ่มคุณลักษณะใหม่ เปลี่ยนความเชื่อโดยตรง เปลี่ยนความเชื่อต่อตราคู่แข่งนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนทัศนคติของผู้บริโภคต่อตามทฤษฎีนะครับ ทฤษฎีเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง อย่างนะครับ คือทฤษฎีความสมบูรณ์สมดุล แล้วก็ทฤษฎีการบรรจบกันนะครับ ทฤษฎีสมดุลเนี่ยจะใช้เป็นไตรเอซซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ทฤษฎี เอ่อการบรรจบกันเนี่ยจะ อิงมาจากการใช้สายน้ำสองสายมารวมกันนะครับ ต่อไปก็เป็นการออกแบบสื่อสารเพื่อมุ่งเปลี่ยนทัศนคติของผู้บริโภคนะครับ จะแบ่งออกเป็นสองด้านนะครับ คือด้านผู้ส่งข่าวสารแล้วก็ด้านข่าวสารนะครับ ด้านผู้ส่งข่าวสารเนี่ยจะใช้เป็นอีกสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือมีชื่อเสียง กลุ่มที่สองคือมีความน่าเชื่อถือ ความผู้ที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยจะเป็นผู้ที่กลุ่มเป้าหมายไว้วางใจกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ ผู้ที่กลุ่มเป้าหมายไว้วางใจเนี่ยจะไม่รวมถึงพนักงานขายนะครับ ด้านข่าวสารเนี่ยก็คือมีการสร้างจุดดึงดูด แล้วก็การใช้ความตลกขบขันนะครับ แล้วก็มีการใช้องค์ประกอบข่าวสารที่เป็นอวัจนภาษานะครับ แล้วก็การให้ข่าวสารเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองด้านนะครับ คือด้านเดียวกับสองด้าน ด้านเดียวเนี่ยใช้ใช้เป็นการสร้างเสริมทัศนคตินะครับ ส่วนสองด้านเนี่ยจะใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงทัศนคตินะครับ ขอบคุณครับ